สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่รายการศาลปกครองพิษณุโลกพบประชาชนกับดิฉันอธิติยาศิริวัฒน์เจ้าหน้าที่ศาลปกครองด้านการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์สำนักงานศาลปกครองพิษณุโลกผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวร FM 107.25 MHz คุณผู้ฟังคะในช่วงที่ผ่านมานะคะเรามักจะได้ยินข่าวตามสื่อสังคมออนไลน์นะคะว่ามีการถูกถอดมิเตอร์ไฟฟ้าบ้างถอดมาตรวัดน้ำประปาบ้างค่ะตลอดจนคนที่ถูกไฟฟ้าริมทางช็อตก็ยังมีนะคะหลายท่านก็คงสงสัยนะคะว่าเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยจะสามารถนำมาใช้สิทธิ์ฟ้องคดีต่อศาลปกครองได้หรือไม่นะคะวันนี้ค่ะเราได้รับเกียรตินะคะจากคุณรัฐฤทธิ์จักรวรรดิโยธินนะคะพนักงานคดีปกครองชำนาญการค่ะที่จะมาร่วมพูดคุยกับเราในรายการในวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับกรณีที่เป็นเรื่องใกล้ตัวเช่นกรณีถูกถอดมิเตอร์ไฟฟ้าหรือถอดม่านวัดน้ำประปาตลอดจนกรณีที่เรามักจะได้ยินตามสื่อสังคมออนไลน์หรือข่าวสารบ่อยๆว่ามีคนไปปัสสาวะ ริมเสาไฟแล้วถูกไฟช็อตนะฮะคำถามกรณีนี้เนี่ยสามารถนำมาฟ้องต่อศาลปกครองได้ไหม ในเมื่อการฟ้องคดีปกครองเนี่ยสามารถนำคดีมาฟ้องได้ง่ายๆตามคอนเซปต์ที่โปรโมทไว้หน้าเว็บไซต์ของศาลปกครองว่าฟ้องคดีปกครองออนไลน์สะดวกรวดเร็วปลอดภัยอยู่บ้านก็ฟ้องได้เพียงคลิกเดียวคำถามข้อพิพาทเกี่ยวกับปัญหาการใช้บริการไฟฟ้านะฮะแล้วเราอาจจะลืมจ่ายค่าไฟนะฮะหรือบางทีก็ อาจจะจ่ายช้านะฮะกรณีถูกถอดมิเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยนะครับโดยที่ผู้ใช้ไฟไม่ได้ยินยอมเลยเนี่ยเราจะเอามาฟ้องคดีกับศาลไหนศาลปกครองได้หรือไม่เชื่อว่าทุกท่านเนี่ยคงเคยผ่านประสบการณ์ ไฟฟ้าดับแล้วก็มีการโทรประสานนะไฟฟ้า จะกลับมาใช้ตามปกติได้เมื่อไหร่ ด้วยเพราะไฟฟ้าเนี่ยบางทีก็เป็นปัจจัยสำคัญในการดำรงชีวิตในปัจจุบันขาดไม่ได้เลยหากไม่มีไฟฟ้า ใช้หรือถูกตัดกระแสไฟฟ้าเนี่ยย่อมสร้างความลำบากโดยเฉพาะในช่วงหน้าร้อนแล้วเนี่ยต้องใช้เครื่องปรับอากาศก็มีความจำเป็นอย่างมากโดยเฉพาะผู้สูงอายุหรือผู้ป่วยก็มักต้องใช้อุปกรณ์ ที่เกี่ยวข้องกับไฟฟ้าในการจำเป็นวันนี้เองเนี่ยเราก็นำเรื่องใกล้ตัวนะที่อาจจะประสบพบเจอหรือเกิดปัญหาเกี่ยวกับการใช้บริการของการไฟฟ้าซึ่ง การใช้ไฟฟ้าเนี่ยมันก็เป็นไปตามสัญญาซื้อขายไฟฟ้าได้ เช่นกรณีที่การไฟฟ้างดจ่ายกระแสไฟฟ้าหรือถูกถอดมิเตอร์ไฟฟ้าเพราะผู้ใช้ค้างชำระค่าไฟฟ้าหรือกรณีมิเตอร์ไฟฟ้าเสียแล้วมีการเรียกเก็บค่าไฟฟ้าย้อนหลังโดยคำนวณเปรียบเทียบจากสถิติหรือรายงานการตรวจสอบการใช้ไฟหรือกรณีการเรียกเก็บค่ามิเตอร์ไฟฟ้าใหม่ซึ่งหากผู้ใช้ไฟเห็นว่าไม่ถูกต้องหรือไม่ได้รับความเป็นธรรมเราจะใช้สิทธิ์ฟ้องคดีโต้แย้งต่อศาลปกครองเพื่อให้ตัดสินข้อพิพาทนี้ได้หรือไม่ มันก็มีกรณีตัวอย่างกรณีนี้เนี่ยมีปัญหาอยู่ว่า กรณีมีข้อพิพาทตามสัญญาซื้อขาย ไฟฟ้าศาลใดจะเป็นศาลที่มีอำนาจพิจารณาพิพากษาคดีหรือประชาชนผู้เสียหายจะต้องฟ้องต่อศาลไหน สืบเนื่องมาจากมูลเหตุของคดีนี้เกิดขึ้นจากกรณีที่ผู้ฟ้องคดีเนี่ยค้างชำระค่าไฟ แล้วก็เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวอย่างมากเป็นเงินกว่า 40,000 บาทการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจึงงดจ่ายกระแสไฟฟ้าและทำการถอดมิเตอร์ไฟฟ้าที่จ่ายกระแสไฟฟ้าเข้าบ้านของผู้ฟ้องคดีโดยไม่ได้รับความยินยอมจากผู้ฟ้องคดีเลยซึ่งผู้ฟ้องคดีเห็นว่าการดำเนินการดังกล่าวทำให้ตนเองได้รับความเดือดร้อนเสียหาย บ้านที่อยู่อาศัยไม่มีไฟฟ้าใช้และยังได้รับความเสียหายจากการขาดรายได้ซึ่งเป็นค่าเช่าบ้านที่ตนแบ่งบ้านส่วนหนึ่งให้ผู้เช่าคนอื่นร่วมอาศัยอยู่ด้วย ผู้ฟ้องอ้างเหตุที่ตนต้องค้างค่าไฟก็เพราะว่าเกิดจากการ แพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ทำให้ประสบปัญหา ทางเศรษฐกิจ และเห็นว่ากฎระเบียบที่ใช้อำนาจในการถอดมิเตอร์ไฟฟ้าโดยไม่ได้รับความยินยอมเนี้ยก็เป็นการออกกฎโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายและขัดต่อมติคณะมนตรีเรื่องมาตรการดูแลและเยียวยาผลกระทบจากไวรัสโคโรนาหรือโควิด -19 จึงนำคดีมาฟ้องต่อศาลเพื่อขอให้ศาลเพิกถอนกฎระเบียบดังกล่าวและขอให้ติดตั้งมิเตอร์คืนให้แก่ผู้ฟ้องคดีโดยไม่มีค่าใช้จ่ายรวมทั้งให้ชำระค่าสินไหมทดแทนแก่ผู้ฟ้องคดี พร้อมกับดอกเบี้ยตามอัตราที่กฎหมายกำหนด คดีนี้จะเป็นคดีปกครองหรือไม่ คดีนี้ มีประเด็นที่ศาลปกครองจะต้องพิจารณาก่อนว่าข้อพิพาทเกี่ยวกับปัญหาการใช้บริการไฟฟ้ากรณีถูกถอดมิเตอร์ไฟฟ้าโดยที่ผู้ใช้ไม่ยินยอม อันเกี่ยวเนื่องกับสัญญาซื้อขายไฟฟ้าในคดีนี้อยู่ในอำนาจการพิจารณาพิพากษาของศาลปกครองหรือไม่ซึ่งต้องพิจารณาก่อนว่าสัญญาซื้อขายไฟฟ้าของการไฟฟ้ากับผู้ใช้บริการเป็นสัญญาทางปกครองหรือไม่ศาลปกครองสูงสุดพิจารณาแล้วเห็นว่า การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเป็นรัฐวิสาหกิจที่จัดตั้งขึ้นตามมาตรา 6 แห่งพระราชบัญญัติการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค พุทธศักราช 2503 ส่วนการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาเป็นหน่วยงานในสังกัดของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจึงถือเป็นหน่วยงานทางปกครองและโดยที่พระราชบัญญัติดังกล่าวได้กำหนดวัตถุประสงค์และอำนาจหน้าที่ของไฟฟ้าส่วนภูมิภาคไว้หลายประการซึ่งบางประการมีลักษณะเป็นการใช้อำนาจทางปกครองเช่นอำนาจในการเวนคืนอสังหาริมทรัพย์และบางประการก็มิ ได้เป็นการใช้อำนาจทางปกครองแต่เป็นการดำเนินการธุรกิจในเชิงพาณิชย์เช่นการดำเนินธุรกิจเกี่ยวกับพลังงานไฟฟ้าและธุรกิจอื่นที่เกี่ยวเนื่องหรือที่เป็นประโยชน์ แก่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคตามมาตรา 6 อนุ 2 แห่งพระราชบัญญัติดังกล่าวซึ่งให้อำนาจในการดำเนินธุรกิจได้เช่นเดียวกับเอกชนทั่วไปนิติสัมพันธ์ระหว่างการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคกับเอกชนในการดำเนินธุรกิจดังกล่าวจึงเป็นไปตามหลักกฎหมายแพ่ง เมื่อการงดจ่ายกระแสไฟฟ้าและถอดมิเตอร์ที่จ่ายไฟเข้าบ้านของผู้ฟ้องคดีเนื่องจาก ผู้ฟ้องคดีค้างชำระค่าไฟนั้นเป็นการกระทำที่เกี่ยวเนื่องกับสัญญาซื้อขายไฟฟ้าซึ่งเป็นธุรกิจของการไฟฟ้าที่กระทำกับผู้ฟ้องคดีในฐานะเสมอภาคเช่นเดียวกับเอกชนต่อเอกชนและสัญญาดังกล่าวมิได้มีลักษณะเป็นสัญญาทางปกครอง อีกทั้งมิได้เป็นการใช้อำนาจทางปกครองแต่อย่างใดกรณีดังกล่าวจึงไม่อยู่ในอำนาจของศาลปกครองที่จะพิจารณาพิพากษาได้ตามมาตรา 9 วรรค 1แห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองและวิธีพิจารณาคดีปกครองพุทธศักราช 2542 หากแต่ข้อพิพาทเกี่ยวกับการถอดมิเตอร์ที่เป็นประเด็นอยู่ในคดีนี้ถือเป็นข้อพิพาทอันเกี่ยวเนื่องกับสัญญาซื้อขายไฟฟ้าซึ่งเป็นสัญญาทางแพ่ง อันอยู่ในอำนาจพิจารณาพิพากษาของศาลยุติธรรมศาลปกครองจึงไม่รับฟ้องคดีนี้ไว้พิจารณา ตามคำสั่งของศาลปกครองสูงสุดที่ 962/2565 คดีดังกล่าวสรุปได้ว่าแม้การไฟฟ้าจะเป็นรัฐวิสาหกิจที่เป็นหน่วยงานทางปกครองก็จริงซึ่งมีอำนาจหน้าที่หลายประการโดยบางประการถือเป็นการใช้อำนาจทางปกครองก็ตาม แต่กรณีการทำสัญญาซื้อขายไฟฟ้าที่การไฟฟ้าทำกับประชาชนหรือเอกชนมีลักษณะเป็นการดำเนินธุรกิจเชิงพาณิชย์ของการไฟฟ้าซึ่งมีนิติสัมพันธ์ในทางแพ่ง อันถือเป็นสัญญาทางแพ่งกรณีที่ผู้ฟ้องคดีถูกถอดมิเตอร์น้ำมิเตอร์ไฟ จึงเป็นสัญญาทางแพ่งที่จะต้องไปใช้สิทธิ์ฟ้องคดีต่อศาลยุติธรรมอันนี้ก็ไม่สามารถนำมาฟ้องคดีต่อศาลปกครองได้ ส่วนกรณีของการประปาถอดมาตรวัดน้ำหรือที่เรามักจะได้ยินว่าถูกถอดมิเตอร์น้ำเนี่ยใช้สิทธิ์ฟ้องคดีต่อศาลปกครองหรือไม่ก็จะมีคล้ายๆกันโดยมีรายละเอียดดังนี้ เรื่องมีอยู่ว่า กรณีของผู้ฟ้องคดีได้ทำ ข้อตกลงจะซื้อจะขายที่ดินกับเจ้าของที่ดินเดิมและได้มีการส่งมอบการครอบครองการใช้ประโยชน์ที่ดินให้แก่ผู้ฟ้องคดีแล้ว ต่อมาผู้ฟ้องคดีได้ยื่นคำขอต่อการประปานครหลวงขอติดตั้งน้ำประปาใหม่ณบ้านซึ่งตั้งอยู่บนที่ดินดังกล่าวโดยการประปานครหลวงได้ติดตั้งม่านวัด น้ำประปาใหม่ให้แก่ผู้ฟ้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ภายหลังจากนั้นเนี่ยผู้จัดการสำนักประปาสาขาได้มีหนังสือแจ้งผู้ฟ้องคดีว่าการแสดงเจตนาทำสัญญาการใช้น้ำประปาและติดตั้งม่านวัดน้ำ เกิด จากความสำคัญผิดในคุณสมบัติของผู้ฟ้องคดีซึ่งเป็นคู่สัญญาว่าเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ในสถานที่ใช้น้ำอันมีสิทธิ์ขอใช้น้ำได้ตามระเบียบของ การประปานครหลวงประกอบกับบ้านดังกล่าวไม่ได้ตั้งอยู่บนที่ดินที่ผู้ฟ้องคดีได้ทำสัญญาจะซื้อจะขายซึ่งเป็นกรณีสำคัญผิดในคุณสมบัติของทรัพย์สินสัญญาการใช้น้ำและการติดตั้งม่านวัดน้ำย่อมตกเป็นโมฆะจึงบอกเลิกสัญญาใช้น้ำประปาซึ่งกรณีดังกล่าวเนี่ยผู้ฟ้องคดีเห็นว่าในการขอติดตั้งประปาจะต้องใช้แบบคำขอสัญญาการใช้น้ำประปาตามเงื่อนไขแบบท้ายสัญญาที่กำหนดไว้ท้ายระเบียบการประปานครหลวงว่าด้วยการติดตั้งประปา กรณีจึงเป็นคดีอันเกิดจากการใช้อำนาจ ทางปกครองของการประปานครหลวงกล่าวคือการใช้บริการน้ำประปาระหว่างผู้ฟ้องกับการประปานครหลวง เป็นสัญญาซึ่งมีคู่สัญญาฝ่ายหนึ่งเป็นหน่วยงานทางปกครองหรือเป็นบุคคลซึ่งกระทำการแทนรัฐ และเมื่อเงื่อนไขแนบท้ายสัญญาเป็นส่วนหนึ่งของสัญญาเป็นข้อกำหนดที่การประปานครหลวงจัดทำขึ้นแต่ฝ่ายเดียวโดยผู้ฟ้องคดีย่อมต้องผูกพันการปฏิบัติจึงเป็นสัญญาที่มีข้อกำหนดที่มีลักษณะพิเศษที่แสดงถึงเอกสิทธิ์ของรัฐอันเป็นสัญญาทางปกครอง การที่การประปายกเลิกการใช้น้ำประปาและถอดมิเตอร์น้ำของผู้ฟ้องคดีเนี่ยทำให้ผู้ฟ้องคดีเสียหาย ผู้ฟ้องคดีจึงนำคดีมาฟ้องต่อศาลปกครอง ประเด็นปัญหาในกรณีที่ว่ามาทั้งหมดนี้เนี่ยศาลปกครองสูงสุดพิจารณาแล้ว ว่าการกระทำ อันเป็นมูลกรณีพิพาทสืบเนื่องมาจากสัญญาการใช้น้ำประปา ซึ่งเป็นการประกอบธุรกิจจำหน่ายน้ำประปาของการประปานครหลวงที่เป็นการกระทำกับผู้ฟ้องคดีแม้ว่าการประปานครหลวงจะเป็นรัฐวิสาหกิจที่จัดตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติการประปานครหลวงพุทธศักราช 2510 ซึ่งเป็นหน่วยงานทางปกครองตามมาตรา 3 แห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองและวิธีพิจารณาคดีปกครองพุทธศักราช 2542 และสัญญาดังกล่าวเป็นสัญญาที่มีคู่สัญญาอย่างน้อยฝ่ายหนึ่งเป็นหน่วยงานทางปกครองก็ตาม แต่ลักษณะของสัญญาพิพาทมีวัตถุประสงค์เพียงให้ได้มาซึ่งน้ำประปาเพื่อใช้เป็นการส่วนตัว โดยเฉพาะกับผู้ฟ้องคดีเท่านั้นโดยไม่มีวัตถุประสงค์ให้ผู้ฟ้องคดีเข้าดำเนินการหรือร่วมดำเนินการจัดทำบริการสาธารณะหรือจัดให้มีสิ่งสาธารณูปโภคซึ่งแม้ว่าการประปานครหลวงจะเป็นผู้กำหนดเงื่อนไขของสัญญาแต่เพียงฝ่ายเดียวก็ตามแต่ก็เป็นการกำหนดแบบสัญญาตามปกติของผู้ประกอบการทั่วไปโดยไม่ได้มีลักษณะพิเศษที่เป็นแสดงถึงเอกสิทธิ์ของรัฐมิได้ใช้อำนาจทางปกครองและมิได้มีจุดมุ่งหมายในการใช้อำนาจทางปกครองแต่อย่างใดศาลปกครองสูงสุดจึงเห็นว่าสัญญาดังกล่าวมีลักษณะเป็นสัญญาทางแพ่งข้อพิพาทในคดีนี้จึงไม่มีลักษณะเป็นสัญญาทางปกครองหรือเป็นคดีปกครองที่อยู่ในอำนาจของศาลปกครองตามมาตรา 9 วรรค 1 อนุ 4 แห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองและวิธีพิจารณาคดีปกครองพุทธศักราช 2542 คดีนี้ศาลจึงไม่รับฟ้องไว้โดยสรุปข้อพิพาทไม่ว่าจะเป็นการถอดมิเตอร์น้ำหรือมิเตอร์ไฟหรือมาตรวัดน้ำกรณีนี้เนี่ยถ้าเกิดเราเกิดข้อพิพาทไม่ว่าจะเป็นการถอดมิเตอร์น้ำมิเตอร์ไฟจากการไฟฟ้าหรือประปาเนี่ยเราซึ่งเป็นผู้ถูกกระทบสิทธิ์เนี่ยต้องเอากรณีดังกล่าวไปฟ้องกับศาลยุติธรรมเป็นคดีเกี่ยวข้องกับสัญญาทางแพ่งนะฮะส่วนในกรณีที่ เรามักจะได้ยินข่าวซึ่งเป็นเรื่องอาจจะเป็นเรื่องตลกขำขันแต่เป็นเรื่องที่ไม่ตลกบางคนเนี่ยนะฮะ ไปยืนปัสสาวะหรือ ไปยืนใกล้ๆเสาไฟนะฮะแล้วเกิดไฟรั่วนะแล้วเสียชีวิตเนี่ย ในกรณีนี้เนี่ยหรือได้รับบาดเจ็บนะเราจะใช้สิทธิ์ฟ้องคดีต่อศาลไหนซึ่งกรณีนี้ก็เป็นกรณีน่าศึกษาอยู่เช่นกันเพราะเราก็พบเห็นกรณีนี้บ่อยๆแล้วเมื่อไวๆนี้เนี่ยศาลปกครองสูงสุดก็ได้มีคำพิพากษาในปีเป็นคดีของปี 2564 เป็นกรณีที่ไฟรั่วลงเสาไฟ เต็นท์ริมทางช็อตคนที่ยืนรอรถนะยืนรอรถเสียชีวิตกรณีนี้น่าสนใจมากเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเรานึกถึงเวลาเราไปยืนอยู่ ป้ายรถเมล์หรือในที่สาธารณะ แล้วเราไม่รู้หรอกว่าไอ้เสาต้นนั้นมันมีไฟรั่วเราไปยืนพิงหรือเราอาจจะไปอยู่ใกล้ๆแล้วโดนไฟดูดเนี่ย เราจะใช้สิทธิ์ฟ้องต่อศาลไหนซึ่งคดีนี้เองเนี่ยเป็นคดีที่ศาลปกครองสูงสุดเนี่ยได้มีคำพิพากษา ในคำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุดที่ออ่าง 210/2564 คดีปกครองนี้เนี่ยเกิดขึ้นจากกรณีที่มีกระแสไฟฟ้ารั่วลงเสาเต็นท์ริมทางและได้ช็อตนายตีที่ยืนรอรถเมล์ประจำทาง ที่ได้เอามือไปจับเสาเต็นท์ดังกล่าวจนล้มลงและหมดสติต่อมานายตีได้ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลและเสียชีวิตในเวลาต่อมาโดยแพทย์ได้ทำการตรวจพิสูจน์ศพสาเหตุการตายเนี่ยเกิดจากถูกไฟฟ้าช็อต นางสมหญิงซึ่งเป็นมารดาของนายตีเนี่ยเห็นว่าเหตุดังกล่าวเกิดจากการละเลยต่อหน้าที่ตามที่กฎหมายกำหนดให้ต้องปฏิบัติของเทศบาลการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจึงยื่นฟ้องต่อศาลปกครองกรณีนี้เนี่ยศาลปกครองสูงสุดได้มีคำพิพากษาว่าเมื่อปีพุทธศักราช 2553 เทศบาลได้ติดตั้งเต็นท์บริเวณถนนใกล้เคียงกับศาลาที่พักผู้โดยสารเพื่อให้อปพล.ใช้ในการปฏิบัติหน้าที่ต่อมาเทศบาลได้เก็บเต็นท์2หลังส่วนอีก1หลังไม่ได้เก็บ และอพปร.ได้ทำการต่อพ่วงไฟฟ้าจากศาลาที่พัก ผู้โดยสารมายังเต็นท์พิพาทโดยระบบไฟฟ้าที่ติดตั้งในศาลาที่พักผู้โดยสารอยู่ในความรับผิดชอบของเทศบาลส่วนการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้ติดตั้งมิเตอร์วัดไฟไว้เมื่อข้อเท็จจริงรับฟังได้ว่า แม้เทศบาลจะไม่ได้เป็นผู้ดำเนินการต่อโยงไฟฟ้าจากศาลาที่พักผู้โดยสารมายังเต็นท์พิพาทแต่เทศบาลซึ่งมีอำนาจหน้าที่ในการจัดให้มีและบำรุงการไฟฟ้าหรือแสงสว่างซึ่งหมายความรวมถึงต้องมีหน้าที่ตรวจตาดูแลการใช้ไฟฟ้าให้สามารถใช้ได้ตามปกติและให้เกิดความปลอดภัยแก่ประชาชนที่สัญจรไปมาโดยทั่วไปด้วยตามพระราชบัญญัติเทศบาลพุทธศักราช 2496 ซึ่งหากเทศบาลได้มีการตรวจตา ก็จะพบว่ามีการโยงสายไฟจากศาลาที่พักโดยสารมายังเต็นท์ชั่วคราวในลักษณะที่ไม่ปลอดภัยและก่อให้เกิดอันตราย เมื่อระยะเวลาการใช้เต็นท์ดังกล่าวประมาณ3ปีแล้วอันเป็นเวลานานเพียงพอที่เทศบาลสมควรต้องมีการตรวจสอบมีการติดตั้งไฟฟ้าส่องสว่างภายในเต็นท์พิพาทหรือไม่หากมีการติดตั้งเป็นการติดตั้งด้วยวัสดุอุปกรณ์ที่ปลอดภัยหรือไม่ และมีการขออนุญาตติดตั้งกับผู้ที่มีอำนาจอนุญาตหรือไม่แต่กลับไม่ได้ดำเนินการตรวจตาหรือแก้ไขให้ถูกต้องตามกฎหมาย ศาลปกครองสูงสุดเห็นว่าการเสียชีวิตของนายตีจึงเป็นผลโดยตรงมาจากการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ตามที่กฎหมายกำหนด และเป็นความประมาทเลินเล่อของเทศบาลทำให้นางสมหญิงผู้เป็นมารดาได้รับความเสียหายจากการต้องขาดไร้อุปการะจากนายตีจึงเป็นการกระทำละเมิดต่อนางสมหญิงศาลปกครองสูงสุดพิพากษาให้เทศบาลชดใช้ค่าสินไหมทดแทนแก่นางสมหญิงพร้อมดอกเบี้ยตามกฎหมายจากแนวคำพิพากษาของศาลปกครองดังกล่าวเราจะเห็นได้ว่าถ้าเกิดเราถูกไฟฟ้าช็อตแล้วไฟฟ้าเนี่ยอยู่ในความดูแลรับผิดชอบของหน่วยงานไหน แล้วเราได้รับเป็นผู้เสียหายไม่ว่าจะถูกช็อตบาดเจ็บหรือ ได้รับถูกช็อตจนเสียชีวิตเนี่ยเราก็สามารถใช้สิทธิ์ฟ้องคดีต่อศาลปกครองได้ตามที่ได้กล่าวมาข้างต้น
และสำหรับวันนี้นะคะต้องขอบพระคุณนะคะคุณรัฐฤทธิ์ จักรวรรดิโยธินนะคะพนักงานคดีปกครองชำนาญการนะคะที่ได้ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับเราในรายการในวันนี้ขอบพระคุณค่ะ ก่อนจากการวันนี้สำหรับคุณผู้ฟังท่านใดที่มีข้อสงสัยหรือต้องการสอบถามเกี่ยวกับคดีปกครอง สามารถติดต่อสอบถามได้ที่สายด่วน 1355 หรือสายตรง 055909550-9 และอีกหนึ่งช่องทางนะคะเพื่อติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวได้ที่แฟนเพจ Facebook สำนักงานศาลปกครองพิษณุโลกสำหรับวันนี้เวลาของเราได้หมดลงแล้วค่ะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ